พูดเลยนักเรียนไปโดนเองเรามารู้ทีหลังเราก็เสียเสียความเป็นครูอีกนะคะเราเสียใจเองนี่แหละทำไมเราไม่บอกเขาเราอ้ำอึ้งอยู่ทำไมเราไม่ได้เอ่ยชื่อแบรนด์แต่ว่าเรื่องบางเรื่องมันมีอยู่จริง
ใช่
มันมีอยู่จริงแล้วคนตกหลุมพรางจริงและถ้าเกิดเป็นคนในครอบครัวของพี่น้องเราอ่ะ
จริง จริง
เราก็ต้องเสียใจถูกไหมคะถ้าเกิดเป็นคนในครอบครัวเราอ่ะเราจะรู้สึกแย่แค่ไหนเงินทองเขาไม่ได้หาได้ง่ายๆถูกไหมคะถ้าเกิดว่าเขาโดนหลอกไปมันก็ไม่แฟร์ มันก็ไม่แฟร์นะคะแต่บางคนเนี่ยปล่อยผ่านเรื่องนี้ปล่อยผ่านเรื่องนี้แล้วเขาทำจริงๆนะเขาใจร้ายมากนะคนใจร้ายมีนะคะคนโลภมีคนไม่ดีก็มีค่ะทุกองค์ทุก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 ชั้นทุกชนชั้นทุกอาชีพมีคนดีกับไม่ดีปนกันทั้งนั้นแหละนะคะให้คุณใช้ความรู้สึกของคุณสัญชาตญาณคุณนะคะดูเองแล้วกันว่าอ่ะพวกเราอ่ะเป็นคนไม่ดีหรือเปล่าหรือสิ่งที่พวกเราพูดเรากำลังจะเตือนภัย
ใช่ ใช่ครับ
เราอยู่ในโลกออนไลน์โซเชียลนะคะโซเชียลมันเป็นการสื่อสารด้วยสื่อด้วยภาษาทีนี้เตือนภัยกันได้ไหมเตือนภัยได้ค่ะไม่ผิดกฎหมายเตือนภัยจากอะไรจากสิ่งที่เราเห็นคาตามาจากที่สิ่งที่เราสัมผัสมาแม่มดออนไลน์เนี่ยกฎเหล็กห้ามโกหกเพราะฉะนั้นถ้าฟังจากหูและไม่มีหลักฐาน เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่บอสกับครูหนิงซีเรียสเวลาได้ยินอะไรมาปั๊บสิ่งแรกบอสจะพูดว่าขอหลักฐานจริงไหมอาจารย์เอ
จริงครับ
ในห้องบอร์ดบริหารน่ะบอสจะพูดคำแรกเลยใครพูดอะไรมาปุ๊บบอสจะบอกว่าบอสขอหลักฐานครับ อันเนี้ยไม่ใช่แค่ฟังอย่างเดียวทุกอย่างก่อนที่พวกเราจะเชื่อก่อนที่พวกเราจะใช่ และเอาออกมาพูดต้องมีหลักฐาน มีครั้งหนึ่งมีคนแกล้งนะคะ ออกไปจากแม่มดออนไลน์นะคะด้วยแบบคดีไม่ดีเท่าไหร่นะคะแล้วเขาก็ไปขายตัดราคาใน Shopee ค่ะ
อืมใช่
พวกเราก็ไปเห็นปั๊บขายตัดราคาก๊อปมาวางปั๊บไม่ถึงห้านาทีค่ะช่องนั้นปิดหนีเลย นะคะเพราะพวกเราตามตัวเจอจนไปถึง Facebook มีเบอร์โทรมีอะไรทุกอย่าง ทุกสายเป็นสิบสิบสายโทรเข้าเขาและคอมเมนต์ในเพจปุ๊บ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 ขึ้น เล่นกันหนักเลยทีเดียว นะคะแล้วก็บอกว่าพี่ขายอย่างนี้พี่มีของจริงหรือเปล่าทุกคนตามถามเขาไปเพราะเขาไม่มีของ ไม่มีของค่ะไม่มีคนที่จะมีของเหลือไปขายตัดราคาถ้ายิ่งออกแล้วยิ่งไม่เหลือของค่ะเพราะส่วนใหญ่ออกแล้วครูจะถาม มีของคืนไหมคะ ถ้ามียินดีรับคืนเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าถ้าคุณเอาไปแล้วเนี่ย
อ่ะ กินอะไรกันมายังอ่ะ
คุณไม่ได้ขายเนี่ยมันจะลำบากคุณ มีแต่ตอบมาแบบนี้ค่ะไม่คืนค่ะจะกินต่อ
<laughs>
ไม่คืนค่ะไม่ขายแล้วจะกินต่ออย่างนี้ส่วนใหญ่จะมีแบบนี้ นะคะล่าสุดบางคนเนี่ยเคลียร์กับแม่ทีมนะผิดใจกันเล็กๆน้อยๆ นะคะก็เคลียร์กันไม่ลงก็งอนตุ๊บป่องตุ๊บป่องออกไปนะคะแล้วก็ทักบริษัทมาจะคืนของบริษัทก็ซื้อนะล่าสุดบอสก็ซื้อมาแบบไม่ต้องคุยกับแม่ทีมค่ะบอสก็ตัดสินใจเลยส่งมาให้ผมเลยครับผมเคลมให้จบ
อ้วนอะไรนักหนา หาที่นอนได้แล้ว
ก็คือถ้าคุณออกด้วยเหตุผลอะไรที่เป็นเรื่องแบบเล็กๆเพราะว่าเต็มที่อ่ะไม่มีใครคืนเกินหนึ่งลังค่ะเพราะมันไม่มีของเหลือเกินหนึ่งลัง ไม่เกินห้าสิบชิ้นซึ่งราคาไม่ไม่ถึงหมื่นอ่ะขนหน้าแข้งบริษัทไม่ร่วงนะคะ
จริงครับ
รักกัน
อันนี้เรื่องจริงอันนี้
และอะไรรู้ไหม
รักกันก่อน
ยิ่งไปกว่านั้นค่ะอาจารย์เอคุยกันว่าจะคืนเท่าไหร่แต่วันส่งมา
รักกันด้วย มากอด
คืนน้อยกว่าที่คุย มีกันในวงเล็บเก็บไว้
จริง
ไปเอาของแม่งมาดูไป
กินบ้างค่ะ
เอามากินหน่อยน้ำ
<laughs> เก็บไว้กินบ้างไม่คืนหมด
แล้วจะ
นี่กินหน่อย
ค่ะ เอ้า
แล้วจะคืนทำไม
เออ แล้วตอนแรกโวยวายโวยวายนี่ครูบอกเลยว่าครูกับบอสเนี่ยคนจริงขนาดนี้ ของจริงขนาดนี้เลยค่ะท่านผู้ชม
อืม จริง
เนาะ
อันนี้อันนี้เรื่องจริงเลยนะขนาดว่าเอ่อบางคนนะที่เป็นลูกทีม บางคนที่เป็นลูกทีมนะจะออกออกโดยที่แบบบางคนไม่รู้นะครับบางคนไม่รู้นะบางคนเอาเอาง่ายๆอย่างบอร์ดบริหารบางทีก็ไม่รู้แต่ว่าในสายงานเขาอาจจะรู้อย่างเงี้ยคุณแม่หนิงก็ไม่รู้จนถ้าสมมุติถ้าคุณแม่หนิงไปเห็นหน้า Facebook ยกตัวอย่างไปเห็นหน้า Facebook หรือไปเห็นที่ไหนก็แล้วแต่แล้วอ้าวคนนี้ออกแล้วเหรอคุณแม่หนิงจะทักทันทีครับบอสเหมือนกันจะทักทันทีเลยว่า คนนี้ออกแล้วเหรอเขาออกไปทำอะไรเขามีของเหลือไหมเขาเหลือเท่าไหร่เขาจะคืนไหมหรือจะเช็คให้หมดครับเนี่ยเราจะเป็นแบบนี้จริงๆนี่คือสิ่งที่อาจารย์ไม่เคยเจอแบรนด์ไหนอะเขาเป็นอย่างเงี้ย ไม่เคยไม่เคยจริงๆ
ไม่อยากให้มีคนไปพูดว่าของแม่มดออนไลน์สต็อกสต็อกจมทุนเบือมจะไม่ให้มีคำนั้นเลยค่ะในประวัติศาสตร์ของเราจะไม่ให้มีคำนั้นค่ะ
อืม อันนี้เรื่องจริงเพราะว่าอาจารย์นี่ก็เคยบาดเจ็บเหมือนกัน <laughs> อุ้ยสบู่อืม
อยู่ในถุงข้างๆไง
แค่บอกสบู่เฉยไม่ต้องรู้ยี่ห้อแล้วกัน นะ <coughs> ครับคือเนี่ยจะคืนแม่ทีมช่วยคืนให้หน่อย
กล่อง
แม่ทีมก็ทำอะไรไม่ได้ครับเนี่ยมันเป็นแบบนี้แต่ที่นี่ดูสิ คือตามหาขนาดคนเขาเรียกว่าขนาดคนออกไปแล้วอะยังจะไปให้เขาคืน <laughs> มีที่ไหนครับเออ
ออกไปนานหรือยังออกไปนานหรือยังเขาเหลือของมาเขาเขาจะคืนของมาบอกครูได้นะซื้อกลับเดี๋ยวเขาลำบากเขาไม่ขายแล้วเดี๋ยวเขาแบบไม่มีเงินใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็ให้แม่ทีมทัก นะคะ ก็ให้แม่ทีมทักแม่ทีมก็บอกว่าครูคะเขาบอกว่าจะเก็บไว้กินเองนะแต่ครูยินดีรับคืนนะอ่ะนะถ้าใครจะออกก็แจ้งครูมานะคะเดี๋ยวครูซื้อของกลับคืน
ใช่ อืม อันนี้เรื่องจริงไงเราเราถึงกล้าท้าว่า
ก็ ถ้าไม่รักเราแล้วเราก็ไม่อยากให้กินของเราเหมือนกันแหละ
บางทีเราถึงมีคำบางคำที่ว่าเอ้ย ซื้อไปยินดีรับคืนนะแต่เราจะไม่พูดคำนี้ในขณะที่ขายแค่นั้นเองครับแต่ว่าถ้ามันถ้าคุณอยากจะคืนเราก็ยินดีครับเราก็ยินดีที่จะดูแลคือคำว่าบริการนะคุณ มัน